สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Jarenspd ค่ะวันนี้นะคะ เจนก็มีทริปมาฝากทุกคนก็คือทริปราชบุรีทั้งหมด 3 วัน 2 คืนกับเพื่อนๆ และก็ครอบครัว เดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางแล้วตอนนี้เรามาเช่ารถนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่ราชบุรีค่ะทุกคน ครืนก็ผู้ร่วมทริปของเราวันนี้นะคะ ก็จะมี ดีมจากช่องไมดีมนะคะทุกคน
ไปติดตามด้วยนะคะ
แล้วก็มีปะปะฝนค่ะ แล้วก็ กิฟ คือจริงๆแล้วอะเราอะมาถึงราชบุรีตั้งนานแล้วแต่ว่าเราแวะหลายที่อะทุกคนมันก็เลยแบบมาถึงช้านิดนึงก็คือตามแผนก็คือน่าจะถึงประมาณ
ใช่ ประมาณก่อนเที่ยงด้วยซ้ำถ้าตาม plan
แต่คือรถติดมากนะคะ คนเยอะมาก ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสอง
บ่ายสาม
บ่ายสามแล้ว คือที่จริงเราตั้งใจจะไป Alpakahil ก่อนนะคะ แต่ว่ามันไปไม่ทันเราก็เลยจะไป
คาเฟ่อะไรสักอย่างแถวๆนี้ทุกคน
เดี๋ยวเราว่าไปเจอกันที่นู่นแล้วกัน เพราะว่าขอเปลี่ยนชุดแล้วก็แต่งหน้าเพิ่มเติมก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอที่นู่นแล้วก็เดี๋ยวเอา outfit มาให้ดูนะคะทุกคน
Feel like sun on my skin. So this is love. I know it is. I know it sounds super cliche, but you make me feel some type of way. This is falling, falling in love.
ตอนนี้เรารอให้แดดหุบก่อนแล้วค่อยไปถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าเราสู้แสงไม่ได้จริงๆ อันนี้ก็สั่งมาเป็น ลิ้นจี่กุหลาบอร่อยมาก
Yeah. I got a lot on my mind, got some more on my plate. My baby got me looking forward to the end of the day.
หนึ่งยิ้มยิ้ม หนึ่งสอง
What you say? You and me. Just forget about the past, throw it in the trash. What you say? You and me. Live the life we never had, like we're never going back. Feel like sun on my skin. So this is love. I know it is.
ตรงนี้คือสวยมากต้องมาตรง
I know it sounds super cliche, but you make me feel some type of way.
นี้ คือแบบควรค่า
This is falling, falling in love.
เนี่ยทุกคนคือแต่งตัวยังไงก็คือเข้า อย่างของเราคือเป็น earth tone นะคะ เป็นกระโปรง แล้วก็แบบ feel เกาหลีนิดนึงก็คือเข้า ของเพื่อนเป็นแบบผู้ดีอังกฤษก็คือเข้า แล้วก็
เห็นปะสองคนนั้นคือ เข้ายังไงก็เข้าทุกคนบอกเลยว่าคาเฟ่นี้คือทุกคนต้องมา บรรยากาศ คือสวยปะทุกคน ทุกคนสวยมากเลยจริงๆ ตัวคาเฟ่ก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ ซื้อน้ำตรงนู้นแต่ว่าทั้งหมดนี่คือคาเฟ่ ถ่ายได้ทุกมุมตรงนี้คือสวยมากจริงๆ คาเฟ่นี้คือแนะนำค่ะให้ไปเลย10เต็ม10เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะทำอะไรกันต่อก็เดี๋ยวไปรอชมกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่พักแล้วนะคะ ก็คือสภาพแบบไม่ไหวแล้วเราจะทำข้าวเย็นกินกันนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
คือปิ้งย่างที่นี่ก็คือแบบดีมากมีแบบปิ้งย่างเซตปิ้งย่างให้ด้วยก็คือ
ใช่ค่ะ
จ่ายค่าอุปกรณ์อ่ะ200แล้วก็ของเอามาเองได้เลย
อืม
แนะนำนะคะที่นี่คือแบบน่ารักมาก เดี๋ยวเราเอาภาพอาหารเย็นมาฝากกันทุกคนนะคะ
ทุกคน
ก็หลังจากที่เราเขาน์ดาวน์กันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ
เที่ยงคืน อืม
เราก็เลยจะนอนแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้ plan ของเราก็คือออกไปที่ Alpakahil ก่อนนะคะ ซึ่งห่างจากที่พักประมาณ
40 นาทีค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไป
ไปที่พักที่ที่สองของเรากันนะคะทุกคน
ที่พัก
เจอกันค่ะทุกคนพรุ่งนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Morning ค่ะทุกคน ตอนเช้าเสียงแหบมากเพราะว่าอากาศมันเย็น
หนาวมาก ในเต็นท์เราคือ 22 องศา แล้วก็อากาศข้างนอกก็เย็นแล้วเราก็เปิดแอร์ 22 ก็เย็นไปอีก
โคตรหนาวเลยทุกคน ก็เดี๋ยวเช้านี้นะคะ เราจะไปกิน breakfast ของโรงแรมแล้วเราก็จะไปเที่ยวต่อกันนะคะ จะไป Alpakahil อย่างที่บอก ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ Alpakahil เลยละกัน
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงกันที่ Alpakahil แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
บ่าย 2ค่ะ
ซึ่งแบบเรา late กันมาเยอะเลยนะคะ
ใช
เพราะว่าเราแบบมัวแต่ระเหยลอยชายอยู่ที่ที่พัก
่
ก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะทุกคน
เย้ ไปกันทุกคน
Baby, I give up anything to travel inside your mind. Baby, I fall in love again, come every summertime. Daddy taught me to choose it wisely, but you don't have to try. 'Cause baby, I fall in love every summertime.
ทุกคน ตัวอุ๊ยมันอื้อ
อุ้ย
เจน เชี่ยมึงกูกลัว หมดแล้วไม่มีแล้วบอเบะ เราเจอแล้วนะคะเฮ้ยน้องมองตัวเองในกล้องด้วยเหรอ
สวัสดี ชื่ออะไรอ่ะ
กูกลัวเอาดีๆป่ะ น่ารักมากเจน เจนเขากอดน้องอยู่
ระวังมัน
โอ๊ยเจน อย่าเข้าข้างหลังมันกูขอร้อง กูไม่อยากเห็นโศกนาฏกรรม ทุกคนตัวนี้น่ารักมากเดี๋ยวเราแนบรูปให้ดู น้องนิ่งมาก วันนี้เจนก็ขอตัวกลับที่พักก่อนแล้วก็เที่ยวคาเฟ่มา เอ้ย เที่ยวสวนสัตว์มาจุกๆแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่พักคืนที่2กันนะคะทุกคน
Every day summertime, every day summertime, every day summertime with you.
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่พักที่2แล้ว คืนที่2เนี่ยเราพักที่พิงเพลาโพธารามนะคะ ก็คือแบบใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงจากที่พักที่แรกมาถึงที่นี่ก็คือแอบนานอยู่นะ แต่ว่ามันก็แบบได้อีก feel นึงก็คือ feel เป็นแบบโรงแรมแบบที่เราถ่ายไปให้ดูนะคะ ก็คือแบบมีสระว่ายน้ำติดแม่น้ำเลย ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะขอไปหาอะไรทานตอนมื้อเย็นนะคะ แล้วก็ขอว่าไปเจอพรุ่งนี้เลยเพราะว่าตอนเนี้ยเรามาถึงที่พักคือมืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายที่พักตอนเช้าให้ดูนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน
ก็ตอนนี้นะคะเรามากินอาหารเช้าที่โรงแรมกัน ซึ่งอาหารเช้าที่นี่ไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าอาหารเขาจะจัดเป็นเซตมาให้เราจะเป็นให้เลือกเป็น American breakfast กับไข่กระทะ
อาหารข้าวต้ม
ใช่มีส่วนที่เป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยแต่ว่าจะเป็นแบบครัวซองปาท่องโก๋น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจนกินเยอะมากๆเลยค่ะ
เรามากิน breakfast ทางโรงแรมแล้วก็แบบขน breakfast มาแบบทำคอนเทนต์ค่าสระว่ายน้ำแล้วคือแบบรูปปังมากเดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูนะคะว่าปังขนาดไหนแล้วตอนเนี้ยคือเราหิวอะแล้วเราก็เลยแบบสวาปามอยู่คนเดียวแต่ว่าดูเพื่อนเรานะคะทุกคน คือนางสู้กันมากอะทุกคน แต่คือรูปปังจริงแล้วคือแบบบรรยากาศดีมาก
เราอยู่ที่คาเฟ่บ้านนากาแฟนะคะ
บ้านนากาแฟกันแล้วนะคะทุกคน คือคาเฟ่ก็ feel แบบวินเทจอังกฤษบ้านนาทุกคน แต่ก็แบบกาแฟเขาอร่อยนะคะ ขนมก็อร่อย มีไอติมด้วย แล้วก็มีแบบเช่าชุดปิกนิก
คุณ
แล้วก็ปูปิกนิกกัน ซึ่งมันคือจุดขายของเขาแหละแบบว่าการแบบปิกนิกของที่นี่ มาหาทำคือตรงเนี้ยคือสวย
แล้วก็ที่สำคัญคือกว้างมากค่ะ ที่นี่กว้างมาก
ใช่ คนไม่เยอะเลยวันนี้ แต่เดี๋ยวเราจะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ว่าร้านเป็นยังไงบ้าง
Can I have the day with you? Nothing more that I would choose. Nothing more that I could use than a little afternoon sitting with you.
ตากล้องนะคะ
Can I see the moon with you? Nothing more that I would choose. Nothing more that I could use than a twilight and a twinkle of you.
สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปไว้ แต่เพียงเท่านี้เพราะว่าก็ไปเที่ยวกันมาจุกๆแล้ว หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปเจนนะคะไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบมากๆเนี่ยก็กดแชร์ได้นะคะก็
แล้วก็เม้นด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใช่ เจนแล้วก็เพื่อนๆขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย